ขึ้นมา
ใช่เนาะ
เราดู
อาหารชูกำลังพืช
อ้อยที่เราที่แก่ก็ดี
โสมแด ง
ใช่
อย่างที่ทุกคนได้จับดูน่ะเนาะ
ครับ
ก็แข็งปักจริงๆนะ
ใบมันแข็งแรง แล้วมันทนต่อโรคมันไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไรใบมันไม่ซีดไม่เหลืองแบบนี้
มันก็นอกจาก
เฮ้ยกี่วันฉีดนะที่ว่า17หรือ15
มัน
ก็15 วันฉีด2 ครั้ง
โอ้ยิ่งหนักด้วยยิ่งอย่าง
อืม
อ๋อ
นี้เลยพืชแมลงยิ่ง
ครับผม ฉีดไปจนถึง รถ เครื่องจักรเราจะเข้าไม่ได้ คือจะค่อมตออ้อยไม่ได้แล้ว
อ๋อ
มันสูงแล้ว
ก็จะประมาณเอว สูงแล้วรถเราเข้ากออ้อยเราเข้าไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเข้าไม่ได้แล้ว
อุ้ย ถ้าติดแบบนั้นก็โอเคแล้วเนอะ
ช่วงนี้ก็จะใช้โดรนแล้วทีนี้
โอ้ใช่ใช่ใช่
อืมใช่ใช่นครสวรรค์ก็ใช้โดรนใช่ค่ะ
เป็นทางใบ ทางใบเนี่ยแบบนี้
ทีนี้จะเล่นโดรนแล้ว
ผมว่าสบายเลยยิ่งสูงอัดซุ้มแดงลงโดนอัดเลยไม่ต้อง มุดเข้าไปฉีด
ใช่ครับนี่มีแผนกับไอ้น้องกับน้องยุ่น
ค่ะใช่
ว่าจะใช้โดรนแล้ว
โอ้
จะให้ลุงใช้โดรนแล้วจะให้ผมใช้โดรน
อ่ะโอเคงั้นลุง
โอเคครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
สู้
ครับขอบคุณครับ
อีกครั้งค่ะ
ครับตามมาส่งถึงที่ก็จะออก
ครับครับครับ
ก็โชค
ครับ
ถนนใหญ่
ดีเนาะมาจากโคราช
เดินทางปลอดภัย